กูบอกเลยชายได้ชายต้องเป็นชายเว้ย ใส่ของไม่สนใจ ชายได้ชายต้องเป็นชาย
อืมใช้ได้ใช้
ถ้าชายได้หญิงเนี่ยแสดงว่า ไม่เข้าข้าง แต่ถ้าได้หญิงเป็นน้องตุ้มเนี่ยเออก็พอว่าเห็นไหม
น้องน้องตุ้มน้อง
ถ้าได้น้องตุ้มเออแล้วแต่เออไอ้ตาเฉียวเฮียเออ
โตโตน้องโตโต เขาเรียกว่าน้องตาเขียว
ไม่กล้าว่ะไม่กล้าไม่กล้ากดอ่ะ ถ้าได้เอสถ้าได้เอสนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอสสี่จักรพรรดิเอสปาด้า
มึงเอาไปฆ่าคนนี้จ้ะ
เฮียแหละ
เป็นเป็นเป็นกูอย่างไรกูก็เออเออเออดีดีว่าอย่างไรก็ได้ตัวที่แบบเอาไปตีมังกร กูจะคิดอย่างเงี้ย
นี่มังกรกูมีแล้วไงเอาข้ามกิจกัดค่าได้ข้ามกิจกัดสองตัวเลยเพราะว่าทำภารกิจเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะ พร้อม เอานะ เอานะ
เออ
เอานะ เอาไม่กล้ากดเชี่ย เฮ้ย
เซอินหกดาวครับพี่น้อง
อ๋อซิน
น้องเซอินสุดสวย
สามสองแล้ว ชายได้ชายได้ชายเป็นหญิงคืออะไร เฮ้ยซีอินสามสองแล้ว
ห้ามขีดจำกัดแม่งเลยนะอีกสองโทปัส
ดื้อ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 เฮ้ย โอ้ ข้ามข้าม สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ใส่ยามีให้มันหน่อย
สุดยอดมาเลย นี่ทำอะไรสามสามสองนี่ทำอะไรทำอะไรอีกทำอะไรอีกบอกเลยทำอะไรอีกทำอะไรอีกทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีก
ทำเซอิน
อะไรได้อีก
เอ้ยเอ้ยตัวไหนเวลเองเยอะที่สุด
อะไรได้อีกครับ
ตัวไหนเองเวลเยอะที่สุด
โทปาสอ้าโทปาสหกอันแล้วโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวได้อีกสองอัน
ตัวไหนตัวไหน ตัวไหนเองเวลเยอะที่สุด
สองตัวเนี้ย
เองจะเลือกทำตัวไหนระหว่างสองตัวนี้
ทำซีอินสัตว์ทำซีอินทำซีอิน
มันทำเซอินไปเลยเอ้ยแต่มาเองต้องทำเป็นเวลนี่ก่อนสามสองก่อน
ใช่ไงจะไปทำ สุดยอดบอกเลย เฮ้ยใส่ดีไหม
เอ้ยขอขอขอดูไอ้ประวัตินั้นหน่อย
อะไรเหรอ
ใส่ damage ให้มันขอดูไอ้ประวัติอะไรวะไอ้ต้นไม้
ชีดอ้าวเออนี่ ชายได้ชายเป็นหญิงและหญิงดีด้วยนะไอสัตว์เฮ้ยข้าบุญเอบาร่าแม่งอยู่ในแคนเดียวกันใช่ไหม
นะ
มันอยู่ในแคนเดียวกันด้วยใช่ไหม
ในกลุ่มเดียวกัน
อืมในแคนเดียวกันนั่นแหละเขาเรียกแคนนั่นแหละ
เองพับแบบนี้หรอ อ๋ออ๋อให้พับตรงนี้หรอ
เฮ้ยเซอินใส่ดูดเลือดหรือคิดที่เข้า
ดิจิทัล เอานี่กูพับแผ่นพับเลยเหรอเนี่ย
สุดยอดครับสุดยอดบอกเลยสุดยอด เดี๋ยวจะเก็บผ้าแสงไว้ทำอลิสดีกว่า
เฮ้ยเองเองพับยังไงให้มัน
โยโยโอ้โหคุณเพลงสุดยอด เชี่ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮ้ยเหี้ยของเขาดีจริงว่ะ
เขาได้ของดีแล้ว
เชี่ย
ฟังเขาดิ
ของเขาดีจริงน้องเซอินกูสามสองแล้ว ได้มาได้มาวันอาทิตย์นะเว้ย
อืม
แล้วสามสี่ภายในวันอังคาร เฮ้ยปื้ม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 จริงปื้มจริงไม่หลอก ปื้มปื้ม ถือว่าเป็นอะไรที่ใจได้อยู่
เอาไปตีประสาท
อืม
จะได้คะแนนสูงๆบ้าง
มาเฮ้ยเดี๋ยวซื้อคอสตูมซีอินเลย
ซื้อคอสตูมไหม
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูอ่ะ หรือว่าจะเก็บไว้ดีเก็บไว้รอหลินหรืออะไร แม่ซีอินสามสอง ได้ไวมากครับ เชี่ยของเขาดีจริงของเขาดีจริงพอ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 